สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานข้ามฟากของคูเมืองเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 7 ตุลาคม 2563 อากาศมืดครึ้มนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีพายุเข้ามาเหมือนพยากรณ์อากาศ คำนวณไว้หรือเปล่า ชื่อพายุนี้ก็พูดไม่ได้นะฮะ ชื่อแปลกมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าชื่อนี้ ไม่รู้ใครคิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกายเช่นเคย แล้วก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ตามมาชมกันเลยนะครับ พูดไม่ทันขาดคำ ตอนนี้แดดออกเฉยเลยนะฮะ อากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ความจริงที่ผ่านมานะฮะ วันพุธจะเป็นวันหยุดของผมเหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้หยุดละ พอดีที่ทำงานผมให้กลับไปทำงาน เหมือนเมื่อก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว ก็หยุดวันพุธมาหลายปีเหมือนกันฮะ สรุปว่าตอนนี้วันหยุดของผมก็คือหยุดวันจันทร์แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมชอบมาแวะดูโรงพยาบาลเสียมภักดีนะฮะ ก็เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ที่ผมเคยถ่ายให้ดูเมื่อคราวก่อนแล้วนะ ตึกโบราณอย่างนี้หาไม่ได้เลยนะฮะ ใจจริงอยากให้เขาคงไว้สภาพนี้ตลอดไป ไม่อยากให้รื้อเลย อันนี้พูดไว้เฉยๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะเมืองไทยนะ อะไรดีๆนี้จะรื้อออกหมดอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มาดูบรรยากาศถนนย่านไนท์บาซ่าตอนกลางวันแสกๆซะก่อนนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นถนนที่เจริญที่สุด เป็นย่านการค้า และดูเดี๋ยวนี้นะฮะ รถแทบไม่มีวิ่งเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตึกที่เห็นนะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นห้างตันรพันธ์เก่านะฮะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงแห่งแรกของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ ที่ผมตั้งใจมาถ่ายวันเนี้ยเพราะว่าเขาจะรื้อออกแล้วนะฮะ เสียดายมากเลย อีกหน่อยก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้แล้วนะครับ เดินตัดเข้ามาตอกเล่าโชฮูกันนะครับ ตอนนี้ วันนี้รู้สึกรถเยอะมากเลยนะฮะไม่รู้มีงานอะไรกันหรือเปล่าอีกเนี่ย เดินไปไหนก็ไม่สะดวกกันวันนี้นะขนาดเดินนะ ตรงนี้น่าจะเป็นตู้ไปรษณีย์ในยุคแรกๆของประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวนะเราลองมาอ่าน รายละเอียด ไปรษณีย์พ.ศ. 2496นะ ใช่ละ ที่เห็นนี่คือพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรเชียงใหม่นะฮะ ผมพยายามหามุมถ่ายมันย้อนแสงอาจจะมืดหน่อยนะฮะ กล้องซัมซุงนี่ก็แพ้แสงย้อนเหลือเกิน ส่วนอีกฟากหนึ่งนะฮะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์โทรศัพท์ภาคเหนือนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปชมนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวนี้แคบหมูเขามีหลายรสด้วยฮะมีหมาล่าด้วยเนี่ย ผมมาเดินกาดหลวงวันนี้ไม่ทันไรนะเปิดเพลงลอยกระทงกันละ อะไรจะไวปานนั้น ความจริงอยากถูกหวยนะฮะแต่ไม่เคยซื้อเลยทำยังไงดี ผมเคยตั้งใจไว้แต่แรกแล้วนะฮะ ว่าถ้าเกิดวันไหนผมมีเงินเยอะๆร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย ใครเดือดร้อนนะผมจะช่วยหมดเลย เฉพาะคนจนนะฮะ คนรวยไม่ช่วยละ เพราะว่ายังไงก็รวยอยู่ละไม่เดือดร้อน แต่ก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมารวยนะฮะ เพราะว่าขายของทุกวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่อยากบวกกำไรมากนะฮะเห็นใจผู้บริโภคผมไม่ใช่หน้าเลือด ก็เลยได้นิดเดียวนะ ก็คงไม่รวยหรอก แต่ถ้ารวยขึ้นมาเนี่ยก็ จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนแน่นอนฮะ คือตั้งใจไว้ละ โอเคครับ เอาสั้นๆนะ วันละเล็กละน้อย ไว้แค่นี้ก่อนละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ